ท่านราชครู นั่นเป็นสัตว์อสูรของข้านะ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงซะหน่อย นอกจากนี้ถึงจะเป็นสัตว์เลี้ยงแต่เป็นครูแล้วจะฆ่าสัตว์เลี้ยงของนักเรียนยังไงก็ได้อย่างนั้นเหรอ <laughs> ท่านพูดเหลวไหลอะไรนะ ท่านเพิ่งอายุแค่กี่ขวบเอง 3 ขวบหรือ4 ขวบล่ะ เด็กน้อยที่ร่างกายเหมือนถั่วงอกเช่นท่าน จะมีสัตว์เลี้ยงอสูรเป็นของตัวเองได้อย่างไร <laughs> คนชั้นต่ำก็คือคนชั้นต่ำ ตลกดีที่กล้าโกหกแบบนี้กับข้า ฝ่าบาท เจ้าชายและเจ้าหญิงมีราชครูฟาวาน อบรมสั่งสอน ไม่น่ามีปัญหาเหตุใดพระองค์ถึง <laughs> ไม่ได้หรอกนะ ข้าอยากให้เจ้าเป็นราชครูของพวกเขา เจ้าต้องสอนให้พวกเขาเป็นนักเวทระดับกลางให้ได้ภายในเวลา1 ปี มิเช่นนั้นข้าจะเงินเดือนเจ้า10 ปี เงินเดือน10 ปีอย่างนั้นเหรอ แม้จะโกรธแต่ยังยิ้มสุภาพ ฝ่าบาททรง ท่านคิดว่าท่านเป็นผู้มีพรสวรรค์อย่างนั้นเหรอ คิดว่าตัวเองเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่เก่งกาจกว่าฝ่าบาทหรือ ไม่เชื่อฟังกระหม่อม แอบเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามา สมควรได้รับการลงโทษ กระหม่อมเป็นราชครูของเจ้าชายที่ฝ่าบาททรงแต่งตั้ง ไม่ว่ากระหม่อมจะลงโทษท่านอย่างไร ตีท่านอย่างไร ฝ่าบาทก็ไม่มีทางตำหนิกระหม่อม ท่านรู้หรือไม่ ฝ่าบาท กระหม่อมจะเข้าไปดูเดี๋ยวนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องรีบร้อนเข้าไป คอยดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เข้าสู่โหมดครูใหญ่ผู้สังเกตการณ์ ก็จริง ต้องดูสถานการณ์ก่อน อาจเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็ได้ มีข้าอยู่ที่นี่ ใครก็ห้ามทำร้ายน้องสาวของข้า โห เจ้าชายถึงกับต่อสู้จนได้รับบาดเจ็บเพื่อช่วยปกป้องเจ้าหญิงเจนอย่างนั้นเหรอ <laughs> น่ากลัว ข้าอยากกลับบ้านแล้ว เจ้าหญิงแซนกลัวจนร้องไห้แล้ว ในบรรดาเจ้าหญิง4 คนที่ฝ่าบาททรงรับเลี้ยงมา นางไร้ตัวตนที่สุด แต่นางเป็นเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดูและรู้จักกาลเทศะที่สุด ในเมื่อพวกเจ้าตีกันเสร็จแล้ว ตอนนี้จะเริ่มเรียนได้หรือยัง เจ้าหญิงเมย์ยังคงใจเย็นมาก เพราะพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ที่แข็งแกร่งจึงทำให้นางใจเย็น ตระกูลอีคาผู้เก่งกาจสูงส่ง ทำไมเขาถึงได้ขี้ขลาดเช่นนั้นนะ นี่มันเป็นไปได้อย่างไร เดี๋ยวนะ แผลบนตัวเขาคือแผลที่เกิดจากการโจมตีของเวทมนต์ หรือเด็กพวกนี้จะทำร้ายฟาวาน ไม่ เป็นไปไม่ได้ พวกเขาจะเก่งจนสามารถทำร้ายนักเวทผู้ใหญ่ได้อย่างไร <laughs> น่าสนใจ ฝ่าบาท อะไรน่าสนใจหรือพะยะค่ะ ฟาวาน เมื่อกี้ใครทำร้ายเจ้าหรือ แย่แล้ว จักรพรรดิบ้ามาเอาผิดแล้ว ถึงโซอีโจชัวจะเป็นเจ้าชาย แต่ทำร้ายครูแบบนี้ก็คงต้องโดนโทษหนักสินะ คุณคิดอย่างตั้งใจ อย่างไรเขาก็ทำร้ายคนอื่นเพื่อช่วยเรา เราควรช่วยเขาดีไหมนะ น้อย เจ้าหญิงเจน เป็นคนทำร้ายกระหม่อมพะยะค่ะ ตลก ถึงข้าจะเป็นราชครูของเจ้าชาย แต่จะบอกว่าเจ้าชายเป็นคนทำต่อหน้าต่อตาฝ่าบาทได้อย่างไร ถึงอย่างไร เจ้าชายก็ใช้ความรุนแรงเพราะเด็กคนนี้อยู่แล้ว ถึงจะบอกว่านางเป็นคนทำก็ไม่ใช่การใส่ร้าย <laughs> โซอีเจน เจ้าทำร้ายราชครูอย่างนั้นเหรอ เจ้ารู้ใช่ไหมว่าฟาวานไม่เพียงแต่เป็นราชครูของโจชัว แต่ยังเป็นลูกของราชครูของข้าอีกด้วยนะ ทำยังไงดีนะ เราจะตอบจักรพรรดิบ้านี้ยังไงดี เจ้าชายเงียบไปเลย หมายความว่าจะให้เรารับผิดชอบอย่างนั้นเหรอ กราบทูลเสด็จพ่อ ลูกเป็นคนทำร้ายราชครูฟาวานเอง เจ้าหญิงน้อย ผู้เป็นแพะรับบาปปรากฏ ทำไมเจ้าถึงทำร้ายราชครูล่ะ ก้มหน้าหลบ กราบทูลเสด็จพ่อ ราชครูฟาวานกินสัตว์อสูรของลูกไป ลูกโกรธจนทนไม่ไหวจึงทำร้ายเขาเพคะ จักรพรรดิบ้า เรื่องนี้ท่านต้องตรวจสอบให้ชัดเจนสิ เรื่องนี้พวกเราไม่ผิดนะ ถ้าจะโทษก็ต้องโทษตัวเอง หาครูนิสัยไม่ผ่านเช่นนี้มา นี่เจ้าเก่งถึงขนาดทำร้ายราชครูฟาวานจนอยู่ในสภาพเช่นนี้เลยเหรอ ใช่เพคะ น้อย จักรพรรดิบ้า แน่ใจนะ ว่าท่านไม่ได้ถามคำถามที่รู้คำตอบอยู่แล้วน่ะ ข้าเก่งขนาดนั้นที่ไหนกันเล่า รีบเปลี่ยนเรื่องเถอะ อย่าถามเรื่องนี้อีกเลย ดูท่าข้าคงต้องเลือกมกุฎราชกุมารใหม่แล้ว แม้ว่าจะเป็นเด็กอ่อนแอ แต่วันหนึ่งก็อาจแข็งแกร่งขึ้นได้ แต่ถ้าไม่มีความรับผิดชอบเลย อย่างไรก็ไม่มีสิทธิ์เป็นจักรพรรดิของจักรวรรดิ ในเมื่อเจ้าบอกว่าเจ้าเป็นคนทำร้ายฟาวาน งั้นเจ้าช่วยทำให้ข้าดูอีกครั้งสิ ฝ่าบาท ท่านเอาจริงเหรอ เออ ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย เขาบ้าไปแล้วเหรอ เสด็จพ่อ ท่านอย่าทำให้นางลำบากใจเลย ลูกเป็นคนทำเองพะยะค่ะ <laughs> เจ้าน่ะเหรอ เรียนมาแค่1 ปี แม้แต่สัตว์อสูรยังฝึกอัญเชิญออกมาไม่ได้เลย จะทำร้ายราชครูได้อย่างไร แม้จะสายไปหน่อย แต่กล้าออกมายอมรับถือว่าดี แต่แค่นี้ยังไม่พอหรอกนะ โซอีเจน เร็วเข้าสิ แสดงให้ข้าดูว่าเมื่อครู่เจ้าทำร้ายราชครูอย่างไร ไม่เช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้าซะ เพคะเสด็จพ่อ ช่างเถอะ ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องตายอยู่ดี เจ้าครูบ้านี่กินแพนด้าน้อยของเรา อภัยให้ไม่ได้แล้ว จัดการเขาก่อนแล้วค่อยว่ากัน ยา เสด็จพ่อดูให้ดีนะเพคะ เมื่อครู่ลูกทำแบบนี้ อ๋อ แบบนี้ อ๋อ โอ้ย แล้วก็แบบนี้ ทำไมเด็กนี้ถึงได้ตีเจ็บขนาดนี้นี่นะ หรือพลังเวทมนต์ของนางจะตื่นขึ้นแล้วจริงๆ โอ้โอ้ยเจ็บ นางเด็กชั้นต่ำ ตายซะเถอะ คนที่ทำร้ายท่านคือข้า อย่าทำร้ายคนบริสุทธิ์เลย เอ๊ะ มัวเหม่ออะไรอยู่ล่ะ รีบหนีไปสิ เสด็จพ่อช่วยด้วย จริงๆแล้วเราไม่กลัวเวทมนต์โจมตี แต่เพื่อให้ความร่วมมือเจ้าชายจึงจำเป็นต้องทำแบบนี้ อีกอย่างจักรพรรดิบ้าจะต้องปกป้องพวกเราใช่ไหม เสด็จพ่อลูกกลัวช่วยเจ้าชายด้วย บังอาจกล้าทำร้ายผู้อื่นต่อหน้าข้าอย่างนั้นเหรอ ว้าว สุดยอดไปเลย เมื่อไหร่เราจะมีเวทมนต์ที่ทรงพลังแบบนี้บ้างนะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะไม่มีใครมารังแกเรากับเชอรี่ได้อีก จะไม่เป็นไรนะ ข้าไม่เป็นไร ฮะ สู้ไม่ไหวยังจะออกหน้าอีกนะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเจ้าจะเสียเปรียบเอานะ แต่จะว่าไปเมื่อกี้ที่เขาช่วยเราเขาดูเท่มากเลย ทำไมหน้าเขาซีดขนาดนี้ล่ะ <coughs> หรือว่าจะได้รับบาดเจ็บที่ช่วยเราเมื่อกี้ ก็จริง ถึงยังไงเขาก็เพิ่งอายุแค่4 ขวบ ต้องสู้กับนักเวทผู้ใหญ่ จะไม่บาดเจ็บได้ยังไงกัน ฝ่าบาท กระหม่อมผิดไปแล้ว ฝ่าบาทโปรดไว้ชีวิตด้วย ถึงแม้เมื่อครู่เราจะไม่ทันระวังจนทำให้เจ้าชายบาดเจ็บ แต่ตระกูลอีคาของเราก็เป็นตระกูลใหญ่ที่อยู่มาเกือบพันปีแล้ว อย่างไรฝ่าบาทก็คงไม่ลงโทษเราจริงๆหรอกมั้ง
เจ้าคนชั่ว เตรียมรับกรรมได้เลย
ในเมื่อเจ้าทำร้ายเจ้าชาย งั้นเจ้าก็ไม่คู่ควรที่จะเป็นราชครูของเจ้าชายอีกต่อไป เจ้าไปหาลูอิสเพื่อรับงานใหม่ซะ เออ อ้อ ใส่หัวไปได้
เสด็จพ่อ อะไรกันเนี่ย ทำไมจักรพรรดิบ้าไม่ฆ่าเขาล่ะ หรือภูมิหลังของเขาจะยิ่งใหญ่มากจริงๆ แม้แต่ผู้ที่เป็นจักรพรรดิยังต้องให้เกียรติอย่างนั้นเหรอ
โซอีเอเดน เจ้ากล้าทำร้ายข้าเหรอ แล้วยังเพิกถอนสถานะราชครูของเจ้าชายของข้าอีก เจ้าจะต้องเสียใจ <laughs> ฝ่าบาททรงใจกว้างยิ่งนัก เราเข้าใจแล้วว่าทำไมฝ่าบาทถึงอยากให้เรามาเป็นราชครูของเจ้าชาย ดูท่าอีคาฟาวานคนนี้จะเป็นกบฏมานานแล้ว อัญมณีที่คอของเขาคงจะเป็นของจากจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิคาคัส เพียงแต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นกบฏคนเดียวหรือเป็นกันทั้งตระกูลอีคา หากเป็นอย่างแรกก็ดีหน่อย แต่ถ้าเป็นอย่างหลังคงลำบาก